สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่อ้อยกินแซบด้วยจ้า มาจ้ะ ใส่กรอก
แม่อ้อยกินส้มตำ
ใส่กรอกถาดใหญ่ๆจ้ะ โอกไก่เด็กหน่อย มาจ้ะ
ไม่กดไปเลยอ่ะ
มาจ้า ใส่กรอกมีสองอย่างนะจ๊ะวันนี้ ขออนุญาตใส่มือ อันนี้แบบเปรี้ยว อันนี้แบบพริกแกงจ้ะ ทางเหนือเพิ่นสิเฮ็ดใส่พริกแกง เพิ่นสิมักพริกแกง
แม่น่ากินอ่ะ
โอ้ น่ากินใช่ไหม มาจ้ะ
ป้า
ขิงเขาเจ้าแถมขิงให้เต็มเลย
ป้า ป้า
ขิง
กินน้ำผึ้ง
กะหล่ำ
น้ำผึ้งโคตรอร่อยมากป้า
ขิงกะหล่ำ บักแตง อุ้ย เป็นแซนด์วิชเลยจ้า ยอดผักติ้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวกับคู่แฝด แฝดบ่ สวัสดีค่ะยังคะ อร่อยไหมคะ
นี่ ง่ายผี
ผักติ้วแซ่บแม่น
เต็มปากเลย
เต็มปากเต็มคำ โอเค กินคำเล็กๆก็ได้ลูก
ไอ้กีตาดุ้งอ่ะ
ผักติ้วเข้ากันกับแม่เนาะ มันเปรี้ยวอำลำ มันเปรี้ยว
อยากกินอ่ะเปรี้ยวไหม กินสะดุ้งเลยอ่ะ
เคยกินเหรอ ผมไม่เคยกินนะ ลองชิมนิดๆก็ได้
เปรี้ยว
นั่นแหละ
น้ำ
นี่จ้ะ แก้เผ็ดน้ำกันจ้ะ กินน้ำน้ำกันจ้ะ น้ำ ขวดน้อยๆจ้ะ กินขวดหน่อยแล้วมันไม่อิ่มบ่สะใจ อาจสิโป้มไปนิดนึงด้วยจ้ะ วิธีคนบ้านนอกมันบ้าน ขิงก็เจ้าแถมมาให้หลายหลายพ่อแม่พี่น้อง คือก็เจ้ามาเบิดนี่หน100นะ เจ้าให้มาหลายหลาย ขิงดองยังแซ่บเปรี้ยว พริกทอด มันจะมีพริกหาสองแบบพริกทอดพริกสด ในบ้านเฮาก็ ใส่กรอกต้อง เปรี้ยวๆเนาะพี่น้องแม่พี่น้อง แซ่บ ผักติ้วตรงแกงไส้ป่าเนาะเมื่อนี้เห็นเขาเจ้าเอาปลาซิวมาขายโอ้ย
มาแล้ว
อยากกินหมกปลาซิว ใส่ผักอีตูเนาะหอมๆ บักแดง แซ่บทำไมพี่น้องเอ้ย สิเบิดล่ะ บ่บ้านคือสิบ่ได้กินอ่ะ นี่ค่ะ ไก่ทอด แซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ค่อยว่างมาอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งโดนแล้ว คิดฮอดเลย มาอัด คิดฮอดพ่อแม่พี่น้อง FC
นี่ไงใครปล่อยไว้
อืม
อี
หอมหอม
ควง
โอเค
เล่นไฟ
อืม
ลูกค่ะ มาลูกเลย
อืม อืม
พอเนี่ย เนื้อเยอะ
จ้ะ มากินนำกันต่อเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่อ้อยกินแซ่บเด้อจ้าฝากติดตามคลิปต่อไปเดี๋ยวสิมาอัปเดตคลิปใหม่ๆให้เบิ่งเด้อจ้ามื้อนี้ป้าไปก่อน แล้วมาแซ่บนำกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีจ้าสบายดีจ้า
อี ยา